จัดหนักเลยตอนนั้นนะฮะก็คือปิดประเทศเลย แล้วก็กระทบกับทุกภาคส่วนรวมถึง
ใช่
ใช่ครับ
ฟุตบอลไทยด้วยหาข้อยุติในการรับมือกับสถานการณ์โควิดที่กำลังเกิดขึ้น ก็ได้ข้อสรุปว่า
นะฮะเลขานุการไทยลีกนะครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในผู้มีอำนาจในการสั่งเลื่อนไม่เลื่อนด้วย อยู่ที่เขาคนนี้ด้วยนะฮะอ่ะไปคุยครับครับอยู่ในสายเรียบร้อยนะฮะสวัสดีครับพี่ป๊อกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ทำไมมันหมุนสวัสดีครับ
เกิดมานี่นะ เกิดมานี่คือ
ไม่ไงก็มันเกี่ยวกับพี่ไง ผมว่าก็ถูกแล้วไง ก็คือไอ้พวกตั๋วเครื่องบินผมเห็นเขาบ่นหลายคนน่ะแล้วตั๋วเครื่องบินจองให้ทำไงอ่ะก็
ไอ้เรื่องเลื่อนไม่เลื่อนเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตัวผมหรอก จริงๆแล้ว
อ่า
จริงๆแล้วเรื่องของของโควิดเนี่ยนะ มันอยู่กับเรามาสองปีหน่อยๆละปีหกสามสิใช่ไหม
อืม ได้ อืม
จัดหนักเลย ตอนนั้นนะฮะก็คือปิดประเทศเลย แล้วก็กระทบกับทุกภาคส่วน รวมถึงฟุตบอลไทยด้วย
ใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยทั้งฝ่ายของทั้งสมาคมแล้วก็ไทยลีกเนี่ยได้มีการเชิญสโมสรมาคุยกันที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาหาข้อยุติในการรับมือกับสถานการณ์โควิดที่กำลังเกิดขึ้น
ครับ
ก็ได้ข้อสรุปว่าจะเลื่อนการแข่งขันไปจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
อืม
แล้วก็ทำให้การแข่งขันในฤดูกาลนั้นเนี่ยนะฮะใช้เวลาไปทั้งสิ้น
ปีกว่า
สิบแปด ปี
ใช่
อืม
ปีกว่า
ซึ่งบางลีกเนี่ยเริ่มไปแล้วด้วย สองสาม แมตช์นะฮะก็ต้องยกเลิกว่ากันใหม่เลยนะฮะซึ่งตรงนี้แหละก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นสโมสรไม่ว่าจะเป็นสมาคมไม่ว่าจะเป็นไทยลีกไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงสาธารณสุขการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ต้องนำบทเรียนในครั้งนั้นเนี่ย
อ่า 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 อืม อืม
มาใช้ในการวางแผนการแข่งขันฟุตบอลลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาที่กำลังแข่งขันกันอยู่เนี้ยนะฮะ
อืม ครับตอนนี้มาตรการไทยลีกคล้ายๆกับพรีเมียร์ลีกไหมเพราะว่าอย่างพรีเมียร์ลีกเนี่ยสมมุติในกรณีถ้ามันมีคนติดเชื้อก็กันออกไปเลย
ครับ ครับ
คนไม่ติดมึงก็ลงเล่นถูกไหมครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีในกรณีถ้าคนมันไม่พอจริงๆอย่างอย่างอย่างเช่นเกมก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเกิดมีปัญหาที่ตรวจตอนแรกบอกโอ้ยคนติดสิบกว่าคนแต่จริงๆไปตรวจอีกทีมันไม่เป็นอะไรแต่ขอเลื่อนไว้ก่อนเพราะตัวไม่พอ
ใช่ ใช่ ครับ ครับ
กรณีเนี้ยไทยลีกก็นำมาใช้เหมือนกันใช่ไหมในกรณีถ้าสมมติว่าโอเคถ้าคุณพอเล่นแต่ถ้าไม่พอก็มาขอว่ากันเป็นกรณีพิเศษไป
คือ จริงๆต้องบอกงี้ฮะว่าเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยากจะใช้ เอส โอ พี แบบเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
อืมอืม
คือถ้าใช้แบบเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีการเลื่อนนะครับตกลงกันแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเราเลื่อนให้ที่ผ่านๆมาเนี่ยที่คุณแชมป์เอ่ออ่ะโอเคเอาเลื่อนมาก่อนแล้วกันเพราะว่าเห็นสถานการณ์ติดโควิดมากอะไรมากเพราะเราเห็นถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสโมสรด้วยผลกระทบกับภาพรวมที่จะเกิดขึ้นด้วยอาทิเช่น
อืม อืม อืม
ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดนะหายไปเนี่ยมันก็มีผลกระทบกับเงินลิขสิทธิ์ซึ่งเงินลิขสิทธิ์เนี่ยก็คือเงินของสโมสรนั่นแหละที่จะจะจะกลับไปให้สโมสรนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ใช่ๆ ๆ ๆ
เราพอเห็นสล็อตที่มันเลื่อนได้อะไรได้เราก็คิดว่าเอานะพอทำให้ได้แต่ที่สุดแล้วมันกลายเป็นว่ามันก็กระทบกับเพื่อนบ้านทีมที่ขอเลื่อนบางครั้งเนี่ยฉุกละหุกก่อนล่วงหน้าสองวันอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ทีมเยือนเขาก็จองตั๋วแล้วเหมือนกันนะ
อืม
ไม่ใช่เขาไม่จอง
อืม
เออ
นะฮะ คราวนี้ คราวนี้ถามพี่ป๊อกหน่อย อย่างไอ้มาตรการ มาตรการตรวจ ตรวจเชื้อเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยก็คือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อน ก่อนแข่งถูกไหมพี่
ครับ
เรา เราจะมีมาตรการในการที่ตรวจก่อนกว่านั้นได้ไหม บางที เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงมัน มันหลายวันมาแล้ว สมมุติเราเอาสัก
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนแข่งเราตรวจสักทีไหม มันมีมาตรการตรงนี้ออกมาหรือยัง หรือว่ายังใช้มาตรการเดิมๆ
คือ คือต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าถ้าใกล้เกินไปเนี่ยนะฮะข้อดีมันก็อาจจะโอเคไปเจอใกล้ๆแต่ข้อเสียก็คือถ้าเจอใกล้ๆเนี่ยทีมเนี่ยมันก็จะเตรียมการในการแก้ปัญหาไม่ทัน
อืม อืม
นะฮะจะเพิ่มตัวผู้เล่นนี่เพิ่มทันแล้วนะปรับแพ้อย่างเดียวเลยนะ
อ่ะ อ่า คราวนี้เนี่ย ผม ผมย้อนมาถึงมาตรการที่
ครับ
น่าจะเข้มข้นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ คราวนี้เนี่ยในเรื่องของสโมสรและนักฟุตบอลต่างๆเนี่ย อย่างสมาคมฟุตบอลไทยเนี่ย
ครับ
ในช่วง ในช่วงแรกๆเนี่ยที่ประสานงานกับทาง ทางอทรวมไปถึงสาธารณสุขในการที่ให้สโมสรพานักฟุตบอลฉีดวัคซีนกัน วันนี้มันเดินทางมาถึงเข็มที่สาม
ครับ
เข็มที่สี่กันแล้ว ตรงเนี้ย
ครับ
ทางไทยลีกเองมีมาตรการให้กับสโมสรสมาชิกยังไงไหม มีข้อกำหนดอะไรลงไปว่าเฮ้ยคุณต้องฉีดนะ
คือ เขาเขาเรียบร้อยหมดแล้ว
คุณจะต้องอะไรยังไงบ้าง
เขาเขาเรียบร้อยหมดแล้วเพราะว่านักกีฬาเนี่ยพอพอเข้าสู่ระบบการรับวัคซีนจากภาครัฐเรียบร้อยเนี่ยนะฮะมันก็จะไปตามระบบเลยเข็มสามมันก็จะมาโดยอัตโนมัติ
อืม อืม
นะฮะ
อืม
อันเนี้ยเราก็ไม่ได้กังวลอะไรแล้วก็ไม่ได้ต้องไปลงมาตรการถึงขนาดว่าเอ่อต้องฉีดต้องหนึ่งสองสามสี่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการรับสองเข็มแรกนะฮะซึ่ง
อืม อืม
ก็อยู่ในเกณฑ์มีเกณฑ์อยู่แล้วนะฮะซึ่งอันเนี้ยจริงๆตอนแรกเราก็ไม่ได้ถึงขั้นบังคับด้วยซ้ำไปนะ
อือฮึ
นะสิ่งที่เราบังคับก็คือการตรวจ
ครับ
เชื้อนะฮะเพราะอันนี้สำคัญกว่าเพราะว่าวัคซีนเรารู้อยู่แล้วว่าฉีดแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะจะไม่ติดนะฮะ
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็ก็เป็นสิ่งที่เข้มข้นกับการตรวจหาเชื้อมากกว่าครับ
ครับ ในเรื่องคนดูป๊อกวันนี้ผมเห็นหลายสนาม เอ่อก็ตามที่ประกาศทางสมาคมประกาศออกมาหลายคนอาจจะยังยังยังไม่ค่อยเข้าใจบางทีอาจจะเดินทางมาเชียร์ทีมที่ตัวเองชอบอย่างเงี้ยอย่างเอ่อสนามบางสนามอย่างเมืองทองเมื่อวานบิ๊กแมตช์เกือบเต็มนะ ก็รู้สึกว่าทางนนทบุรีก็จะให้ให้เข้าไปดูมา
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมพี่ใช่ไหม เยอะอยู่นะ
ครับ
ก็มันมันอันนี้มันแล้วแต่จังหวัดมันแล้วแต่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดถูกไหมพี่ว่าเขาจะให้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับก็มี มีตั้งแต่ ยี่สิบห้า จนถึง เอ่อ เจ็ดสิบห้า แหละครับ ร้อยนี่ผมไม่แน่ใจว่ามีบ้างหรือยัง
อืม
นะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่รู้เนี่ยก็
อืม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 
ก็มากสุดเท่าที่รู้ก็ เจ็ดสิบห้า นะฮะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดว่ามีการแพร่ระบาดมากน้อยขนาดไหน
อืม
แล้วก็มาตรการของสโมสรที่ไปคุยกับจังหวัดนะฮะ ทำให้จังหวัดเขาเชื่อมั่นในการควบคุม
อืม
การเข้ามาชมการแข่งขัน ควบคุมความปลอดภัย มีมาตรการที่เข้มข้นในการตรวจคัดกรองแฟนบอล
ครับ
นะฮะมากขนาดไหน
อืม
ถ้าทำให้จังหวัดเชื่อได้ ก็ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ จำนวนของแฟนบอลเนี่ยก็ ก็เพิ่มมากขึ้นตามมาตรการที่สโมสรเขา เขาดำเนินการได้ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ป๊อกด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรอีกก็อาจจะเชิญมาไม่รบกวนการนวดพี่ละ
ครับ ครับ ยินดีครับ ยินดี
นะฮะขอบคุณครับพี่ป๊อกครับ
<chuckles> ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับครับ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะขอบคุณมีแปดแปดด้วย นะฮะสำหรับใครที่ชอบกีฬาชอบเกม
อืมครับ
บอกเลยว่าเยอะจริงๆเข้าไปที่มีแปดแปดนะครับขอบคุณด้วยวันนี้เราสามคนไปแล้วครับติดตามข่าวสารหน้าเพจของเราได้ทุกวันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ
ครับ อืม สวัสดีครับ